ครับพบกับชิดปากแปรนะครับกัปตัน อาบน้ำเหรอ โอ้กัปตันไม่ได้อาบน้ำนะครับเดี๋ยวส่องกัปตันอาบน้ำนะครับผม
ซักผ้าอยู่
โอ้กัปตันซักผ้าโอ้ย หุยเห็นเท้าแล้ว <laughs> โอ้ย กัปตันนะเพื่อพี่นะจะสาดน้ำใส่พี่เลย
ขอถ่ายหน่อยสักคลิป
เออสักคลิปหนึ่ง นะเดี๋ยวพี่จะฝากทุกคนเข้าไปดูช่องกัปตันดัมซิ่งนะ นะครับผมเนาะหลังจากดูคลิปชิดแล้วก็ไปดูคลิปกัปตันดัมซิ่งนะครับผมเนาะ
โอ้โหต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เออต้องลงทุนดิเดี๋ยวพี่ก็กำลังส่องเออนะ นะส่องส่องส่อง
ตายแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวแก้ผ้าเปล่าเนี่ย
หืม
เห็นเป็นพวงเลยอ่ะ
แก้สิ
โอ้กัปตันหายครับกัปตันหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
อะไรเนี่ย
นะอันนี้ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากสาวๆนะครับกัปตันอาบน้ำนะครับผมให้จินตนาการภาพเอานะครับตอนนี้เห็นแต่เท้านะครับผมเนาะ
คุกนิ่งคุกนิ่ง
โอ้ยเนาะโอ้ยน้องนุ่งกับไห้จักคลิปเนี่ยกับบอได้โดนนี่นะ